วันนี้ก็มีการซ่อมแซมโรงเรือนขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ใช้เสาไม้ไว้หลายปี ผุพังไปแล้วครับตามกาลเวลา นี่ก็เป็นดินเพาะของแต่ละปีนะครับ อันนี้ก็ไว้ใช้ปีหน้า ปีนี้ก็ผสมไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ แกลบ ขี้แพะดินนะครับ ก็เป็นโรงเรือนที่ยกพื้นนะครับ ไว้เหมือนเดิม เพื่อไม่ให้ติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อจากดิน เชื้อรารากเน่าขนเน่าต่างๆ นี่ก็ต้นกล้าพร้อมเสียบนะครับ รอ ที่เสียบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็มัดประคองแล้วก็เดี๋ยวก็ออก ไปอยู่ ตรงนี้มัน หลังคาทึบนะครับ เย็น แต่ตรงนั้น เป็นโรงพลาสติก เพื่อให้ ปรับตัวก่อนที่จะนำไปปลูกนะครับ ก็ระยะเวลา นี่ก็รอ ครับ ก็เป็นออเดอร์ของ ปีนี้นะครับ ของปีนี้